โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องผังงาน flowchart นะคะ ที่เราได้ทำตัววาดรูปสัญลักษณ์กันไป แล้วก็ทำในคอมพิวเตอร์ในการวาดรูปสัญลักษณ์ต่างๆ วันนี้ครูจะมาทบทวน แล้วก็มาเล่นเกม flowchart กันเกี่ยวกับผังงานนะคะ ก่อนที่จะเล่นเกม เดี๋ยวครูจะทบทวนให้นักเรียนทราบสัญลักษณ์ต่างๆ ก่อนอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่เราจะ เรียนกันเนาะ นักเรียนเห็นสไลด์คุณครูไหมคะ
เห็นครับ
ผังงานหรือว่า flowchart หนู capture ตอนเรียนด้วยนะ cap ตอนรูปตอนเรียนมาด้วยนะคะ flowchart หรือว่าผังงานเนี่ยมันคือการออกแบบขั้นตอนการทำงานโดยใช้ผังงาน ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ที่แสดงส่วนต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง เราเรียกง่ายๆว่าเป็น terminal ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า terminal เอาถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็คล้ายๆวงรีเนาะลูกเนาะคุยกันง่ายๆ จะใช้แทนการเริ่มต้นและการสิ้นสุดของโปรแกรมนะคะ ถ้านักเรียนเขียนขั้นตอนการทอดไข่เจียว เริ่มต้นเนี่ย เมื่อคราวที่แล้วเราเขียนรหัส แบบลำลองไปใช่ไหมคะลำลองก็คือเป็นข้อความใช่ไหมลูก แต่ถ้าเกิดเป็นแบบผังงาน นักเรียนจะต้องใส่กรอบ flowchart terminal ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้นะ ตัวนี้เหมือนกับที่ครูแชร์ให้หนูดูในคอมพิวเตอร์ นักเรียนจะต้องใส่ terminal กรอบเริ่มต้นลงไปกับจบการทำงานหรือว่าสิ้นสุดการทำงาน จะเป็นกรอบ terminal ที่เป็นวงรีๆนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำงานหรือว่าการประมวลผลงาน เราจะใช้กรอบสี่เหลี่ยมหรือว่า process นั่นเองนะคะ ในตัวที่จะใส่ข้อความเหมือนที่นักเรียนคราวที่แล้วว่า เช่น ตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟัน กิจกรรมเหล่านี้เราจะใส่เป็น process ก็คือกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียน ใครไม่ทันบอกครูนะ หนูต้อง capture รูปตอนเรียนไว้ด้วยนะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะลูกนะ สัญลักษณ์ ออกแนวสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะเอียงหน่อยเนาะ การรับข้อมูลเข้ามาในโปรแกรมหรือส่งค่าออกนะคะ ตัวนี้ จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็น Data เป็นการรับข้อมูลนะ สัญลักษณ์แบบนี้นะ เป็นการรับข้อมูลหรือว่าส่งออกข้อมูลนะคะ เราจะใส่สัญลักษณ์แบบนี้นะ ต่อไป ที่เราจะใช้บ่อยๆก็คือต่อไปตัวนี้ decision นะคะ ตัว เหมือนสี่เหลี่ยมกับตรงนี้นะ จะเป็นการตรวจสอบเงื่อนไข เดี๋ยวครูจะทบทวนเรื่องการตรวจสอบเงื่อนไขให้นักเรียนอีกหนึ่งรอบ ว่าถ้าเราตรวจสอบเงื่อนไขเราจะทำอย่างไร ถ้าเราเขียนผังเป็น flowchart แบบนี้เนาะ ต่อไป สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ Document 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 นะ ก็คือแสดงผลออกทางเครื่องพิมพ์ คือถ้าเราเขียนโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่เราต้องการให้มันแสดงผลผ่านทางเครื่องปริ้นน่ะ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ในการแสดงผล แต่ถ้าเราไม่แสดงผลออกทางเครื่องพิมพ์นักเรียนก็ไม่ต้องใส่ลงไป โอเคไหมคะ ต่อไป connector หรือว่าตัวจุดเชื่อมต่อนั่นเองนะคะ ตัวสีชมพูนะ จุดเชื่อมต่อต่อไปนะ แล้วโอ้ขอโทษขอโทษโทษ อีกอันหนึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อในกรณีที่ผังของเราอ่ะมีความยาวเกินกว่าที่จะแสดงในหน้าเดียว เช่น นักเรียนเขียนผัง flowchart แล้วมันเกินหน้าหนึ่งกระดาษ A4 เราจะต้องใช้จุดเชื่อมต่อกับอีกแผ่นหนึ่งแบบเนี้ย หนูจะต้องใช้สัญลักษณ์ตัวสีม่วงเมื่อกี้นะคะ ในการเชื่อมต่ออยู่ใน PowerPoint ของครูนะ จุดเชื่อมต่อนะคะ ต่อไปสุดท้าย จะเป็น flow line ก็คืออะไรคะลูกศรนะ ลูกศรนั่นเอง เห็นชัดไหมคะ เห็นชัดไหมทันไหมลูกทันไหมเอกลักษณ์ทันไหมลูกทันไหม
ครับ
ทานครับ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
ทันครับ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 
ช้าๆหน่อยเหรอลูกอ่ะให้ทบทวนอีกหนึ่งรอบ
ทานครับ
จันจีราทันหรือเปล่าเงียบกริบจันจีราทันไหมลูกทันไหมทันไหมคะ
ทันค่ะ
งั้นพร้อมที่จะเล่นเกมเลยไหมโอ้โหกินด้วยสนุกสนานเหลือเกิน ใครบอกเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมอะไรธรรมดาแบบนี้ก็ได้ถ้าไม่รู้จักภาษาอังกฤษ แต่ถ้าบอกหน้าที่ได้รับไปเลยข้อละ2คะแนน เมื่อกี้ครูให้คะแนนแล้วนะใครเข้าเรียนรับไปเลย10คะแนนวันนี้ใครเข้าเรียนรับไปเลยลูก10คะแนนนะคะส่วนใครที่ตอบสัญลักษณ์ flowchart ได้นักเรียนรับไปเลยข้อละ2คะแนนนะคะข้อละ2คะแนนพร้อมหรือยังแหมกดหัวใจน่ารักมากเอกลักษณ์กดหัวใจครูรับไปเลย20คะแนนไปเลยดีไหมพร้อมหรือยัง
ดีครับดีครับ
ครูต้องหยุดแชร์ก่อนแล้วครูต้องหยุดแชร์วันนี้ว่านักเรียนแบบว่ารู้แล้วขอเช็คชื่อสิธนวิทย์พงศธรสิทธิชัยเอกรัตน์จันจิราวิชิดาสุภลักษณ์เนี่ยพวกนี้นะได้รับคะแนนไปเลยจากวันนี้คะแนนการเข้าเรียน10คะแนนนะคะต่อไปอีก10คะแนนผมให้คะแนนง่ายมากเพราะช่วงนี้อยากสอนมากแต่ไม่มีคนเรียนนะพร้อมหรือยังพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังนี่ครูลงทุนมากเลยนะนักเรียนขาตั้งกล้องก็ซื้อทั้งแบบยาวแบบสั้นพร้อมหรือยังจ๊ะอันแรกเอาง่ายๆเลยอันแรกคืออะไรคะ
ครับเรา จะพูดต่อหรือว่า ครับครับ
สัญลักษณ์อะไร ที่เราจะเขียนข้างใน
เริ่มต้นและสิ้นสุดปะ
ถูกต้องค่ะวิชิดารับไปเลยค่ะ2 คะแนนจดคะแนนให้ครูด้วยจดคะแนนด้วย แหมอยากจะมีแก้แบบกิ้ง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 เหมือนแบบไลฟ์สดอ่ะ เดี๋ยว มีขวดค่ะมีขวดค่ะมีขวดค่ะแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ เยี่ยมค่ะเยี่ยมไม่ดังอย่างเขาอ่ะ ไม่ดังอย่างเขาอ่ะ แบบ
ก็เป็นกันถึงไอ้หน้า
อยากได้ดังๆกิ้ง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 
ที่มาตี
ไม่ดังอ่ะ
ใหม่
วิชิดารับไปเลย2 คะแนนต่อไป เมื่อกี้นักเรียนไม่อ่ะให้ capture หน้าจอนี้ให้แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ ถ้าคนฉลาดอ่ะถ้าคนฉลาดหนูจะ capture หน้าจอนี้ไว้อ่านนะคะ cap ไว้เลยเอาไว้อ่านไว้ตอบคำถาม cap ยัง1 2 3ปิดแล้วนะ
แคปแล้วครับแคปแล้วครับแคป
stop แล้วนะ stop แล้วนะต้องไวต้องไวอ่ะ
แคปตั้งนานแล้วค่ะ
ความจริงคนอยู่ด้วยกันนี่น่าจะแบบว่า เฮ้ยเร็วคะแนน2 คะแนนคนละ2 คะแนน มีคะแนน double นะใครตอบถูก2 ข้อคูณ2ไปเลยเป็น4เลยพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
รูปต่อไป หนูบอกหน้าที่ของมันหรือว่ามันใช้ทำอะไรก็พอแต่เฮ้ยปิดไม่สนิทอ่ะปิดไม่สนิทอ่ะ ฟึบ เฮ้ยง่ายจะตายเร็ว
ลูกศรและแสดงทิศทาง
ทาง
ใครพูดใครพูดคนแรก
หนูค่ะ
ผมครับ
หนูค่ะ
อุ้ย
ดูเลขค่ะ
ไปครับ
ใครอ่ะคุณต้องมาดูตอนบันทึกวิดีโอไหมด้วยความสัตย์จริงใครพูดก่อนจันจิราปะ
ไปครับ
หนูค่ะ
จันจิรารับไปเลยค่ะ2
ดูเลขค่ะ
คะแนน กดหัวใจจันจิราหน่อยจ้ากดหัวใจจันจิราหน่อยจ้า กด reaction รูปหัวใจจันจิราหน่อยจ้ากดเยี่ยมหน่อยจ้ากดเยี่ยมหน่อยจ้า เลิศอ่ะเลิศอ่ะ เดี๋ยว โอเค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 เดี๋ยว ครูอยากสวยขึ้นมาเลย จุดเนี้ย เห็นครูชัดไหมนักเรียนเห็นครูไหมคะ เห็นไหม ต่อไปค่ะ
เห็น
นักเรียนจะได้มีความสุขในการเรียนมากขึ้น ต่อไปค่ะนักเรียน รูปต่อไปรูปต่อไป รูปต่อไป
อ๋อกดค้าง
ฟึบฟึบใช้ทำอะไรใช้ทำอะไร
การตัดสินใจ
การตัดสินใจ
โจได้ไป2 คะแนนค่ะเก่งมาก
เออ
ทำไมไม่ดังเลยอ่ะขวด ไม่ดังขวดน้ำผึ้งครูไม่ดังเลย
มันก็มืดอยู่
ไม่กิ้งกิ้งอย่างเขาเลยเดี๋ยวต้องซื้อกริ่งแล้ว
ทำไมในที่การตัดสินใจมันไม่มี
ลูกบิดด้วยนะ
โอเคต่อไปโจได้2 คะแนนแล้วนะ ต้องรีบปิดก่อนฟึบฟึบ ฟึบ
กระบวนการ
เสียงโจ้มาก่อนเลยจ้าโจ้2 คะแนนค่ะ ครูพยายามกริ๊ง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 ยำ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 มากครูอยากจะมีเสียงกริ๊งกริ๊งมากเลยอ่ะ มีมือตบไหมมีมือตบไหมเสียงแบบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครูอยากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ มีเอฟเฟกต์เดี๋ยวครูจะโหลดเอฟเฟกต์มาดังว้าวว้าวตบมืออย่างนี้อ้าวต่อไปง่ายง่ายต่อไปง่าย โจ้แบ่งคนอื่นบ้างก็ได้ one two three
จุดเชื่อมต่อ
จุดเชื่อมต่อครับ
วิชิดาได้ไปค่ะ2 คะแนนค่ะ เยี่ยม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 ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ไผ่
ไอ้นายมันดูครับ ไอ้นายมันดูอ่ะ
ดูไม่ดูครูไม่สนใจดูหรือไม่ดูก็ได้แต่นักเรียนต้องทำไมคะตอบให้ได้ให้เร็วให้ไวใครตอบได้รับไปเลย
มันขี้
ต่อไปแทมทะแลมแทมแทม ฟึบ เร็ว
รับข้อมูล
รับ
Data ครับ
ครับ
ข้อมูล
เสียงใครวะ เสียงใครอ่ะ
ครับเอกรัฐ
ฮะ
เอกราชครับคุณตอบก่อนให้บิวครับ
โอ้โหเอาเอกรัฐรับไป2 คะแนนครูได้ยินไม่ชัดเดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพอครูอัดวิดีโอเสร็จเดี๋ยวครูไปกอกล้องดูอีกทีนึงว่าใครกันแน่พูดก่อนกัน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว นักเรียนอย่าลืมแคปรูปตอนเรียนนะจ๊ะลูกอย่าลืมแคปรูปตอนเรียนนะ ต่อไป ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไป
ไอ้
แทมทะละแลมแทมแทมแทมอุ้ยอุ้ยปิดไม่มิด
อะไรวะ
รับข้อมูล
โค้งล่างนิดนึง
รับข้อมูล
ใช่ แสดงผลแสดงผลลัพธ์
เอ้ยไม่ใช่แสดง
แสดงผลลัพธ์ค่ะ
เยี่ยมนายรับไปค่ะ2 คะแนน เฟิร์สทันนะเขาบ้างไหมลูกไผ่ เธอมัวแต่กินนะไผ่นนท์เธอน่าจะนอนเปมากเกินไปลูกมันอาจจะมัวหัว
นาย
บาสก็เหมือนกันนี่เปิดให้โจ้ตอบอยู่คนเดียวเลย
กูให้ตอบบางนี้เผื่อจะได้คะแนน
เร็ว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 
ครูระวังตกไฟที่นะครับ
ตรงไหนว่าที่ครูยังไม่ได้พูด ไหนนะที่ครูยังไม่ได้พูด สัญลักษณ์อะไรอีกนะนักเรียนครูเก๋จะวนให้นะเผื่อแบบว่าเราจะได้ มีคนตอบหลายๆคะแนนเอาเร็ววนให้วนให้เร็ว เร็วมีเพื่อนตอบ
เริ่มต้นและสิ้นสุด
ใครเนี่ยนายอีกแล้วนายอีกแล้วรับไป2 คะแนนค่ะ ไม่ต้องสอบกันเลยเนาะ
ลืมเปิดไมค์
ใครตอบได้ไม่ต้องสอบเลยดีไหมเนี่ย
ดีครับ
แต่ตอบได้ต้องนำไปใช้ได้ด้วยนะ
ดีครับ
one two three เร็ว
การตัดสินใจ
อะไรวะ การตัดสินใจ
วิชิดา เดี๋ยววิชิดาหยุดบ้างนิดนึง เดี๋ยวคนที่ไม่เดี๋ยวตอนนี้ครูขอเป็นพงศธรสุภาลักษณ์ธนวิทย์สิทธิชัย
ฮะ
ขอสี่คนนี้ก่อน คนที่ได้คะแนนเกือบเต็มแล้วขอสี่คนนี้ก่อนสี่คนนี้แบบ ไม่ได้ตอบเลย
คนอื่นเงียบ
อ่ะดูคนอื่นจะเงียบแล้ว เธอต้องตอบให้ได้นะ เร็วสี่คนนั้นเร็ว
กระบวนการ
กระบวนการ
เดี๋ยวโจเธอกระซิบดังมาก เธอกระซิบให้เพื่อนดังมากโจ ได้ยินมาถึงนี่เลยจ้าลูกแหม <laughs> ฟรีฟรีเมื่อกี้ฟรี เอาเร็ว อะไรคะ
วงกลมเลยวะ
ลิวไผ่
จุดเชื่อมต่อ
ไผ่ได้ไป2 คะแนน บาสกับธนวิทย์แล้วก็ วิชิดา เร็วๆลูกเร็วๆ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 เร็วเอา
ทิศทางครับ
โอ้บาสได้ไป2 คะแนน ขอให้ตีไข่ให้แตก
โอเค สุดยอดครับขอบคุณครับผม
ธนวิทย์เธอไปไหนธนวิทย์ เร็วธนวิทย์ เฮ้ยธนวิทย์ไปไหนแล้วเนี่ย เฟิร์ส
ถนนคล่องครับ
เฟิร์สตอบไอ้เฟิร์ส ตอบได้มั่งไหมเนี่ย ตาย ลูกสาวครูช่วยเฟิร์สหน่อยคืออะไร
แสดง
แสดงผลลัพธ์
ไม่บอกแค่นี้พอครับ
แสดงการ
แสดงผลลัพธ์ค่ะ
แสดงผลลัพธ์ถูกต้องโอ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
ค่ะ
ลูกสาวฉัน สรุปคะแนน ไผ่ได้2 คะแนน วิชิดาได้8ไหม8หรือ6
ก็มือนี้
เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้คุณจดไม่ทันไผ่ โอ้ยปากกาไม่ออกไผ่ได้2 คะแนน เดี๋ยวครูกดในช่องแชทของพวกเรา สรุปคะแนนวันนี้ สรุปคะแนนการตอบ เดี๋ยวนะคะ ลูกแป๊บหนึ่งนะ ช่วยกันบอกนนท์เดี๋ยวหาให้นนท์1ข้อ ข้อนี้สำหรับนนท์ตอบเลยนะนนท์เหลือเธอคนเดียวไม่ตอบคำถามกับเฟิร์สนนท์คืออะไร ธนวิทย์
กระบวนการ
ไอ้ไฉ
ถามนนท์ถามนนท์ ข้อนี้ให้นนท์ตอบคนเดียว one two three นนท์ ธนวิทย์
โอ้ ครับ
จุดเชื่อมต่อครับ
ตอบสิลูก เร็ว
จะเชื่อมต่อครับ
เฟิร์สต่อไปหนูนะครูเอาให้ง่ายๆเลยเฟิร์สตอบคืออะไร เฟิร์ส
ทิศทาง
ไม่ได้ยินหนูเปิดไมค์สิคะเฟิร์สเปิดไมค์ให้ครูเก๋หน่อย
ทิศทางค่ะ
โอเค โอ้วันนี้ได้คะแนนทุกคน
มึงบอกหนูไม่ตอบไง
วันนี้ได้คะแนนทุกคนน่ารักมาก อ่ะ เดี๋ยวครูเก๋แชร์ก่อนว่าเรามาสรุปคะแนนกันดีกว่าว่า ใครได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างจำได้ไหมจำคะแนนตัวเองได้ปะ หนูจำคะแนนตัวเองได้ปะอ่ะง่ายๆเลยบอกมาทีละคน ต้องจำได้สิคะแนนตัวเองได้เท่าไหร่
ผมกระท้อน2ครับ
เดี๋ยวนะคะ
สิทธิชัย2 ครับ
คนเท่าไหร่
ใจเย็นลูกพงศธ
คนเท่าไหร่
ร2 คะแนน
2 ครับ
สุภาลักษณ์ 2
เอกลักษณ์หนึ่ง ครับ
สุภาลักษณ์2คะแนน
สิทธิชัย2ครับ
สิทธิชัย2คะแนนแล้วก็ วิชิดากี่คะแนนลูก8หรือ6นะ
6ค่ะ
อ๋อ6คะแนนนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้แล้วก็โจ้อ่ะโจ้ชื่อจริง
เอกราชครับ
เอกรัตน์
8
เท่าไหร่เนาะเฮ้ย
8
6 หรือ 8 ไม่แน่ใจครับ
8 8
ไผ่ไปแล้วเหลือใครอีกลูกเฮ้ยครูจะถูกตัดไปแล้วเนี่ยอัปเกรดเนี่ยเหมือนครูจะได้คอแค่ประมาณ30
ไป
นาทีเขาก็จะตัดของครูอ่ะ
ธนวิทย์ครับ
เหลือใครอีกบาส สิทธิชัยได้เท่าไหร่นะลูก
ได้2ครับ
แล้วก็ใครอีกคะค่ะ
ครูคะครูเขียนสิทธิชัยไปแล้วค่ะ
ใครอ่ะเหลือใครอีกอ่ะ
ธนวิทย์ครับ
ใครเอ่ย ฮะ ธนวิทย์ เท่าไหร่ลูก2เหรอ
แล้วก็จันทิมา
ใช่จันจิลา4ไหม
2ค่ะ โดนแย่งไป2คะแนนค่ะ
2หรือ4
2ค่ะ
2ใช่ไหมคะโอ้ไม่เป็นไรแล้วทุกคนนี่นะครูเก๋เพิ่มให้คะแนนการเข้าเรียนอีก10คะแนน
3ครับ 12
บวกไปเลยจ้าบวกไปเลยจ้าบวกกันเห็นเห็นไปเลยจ้าบวกกันเห็นเห็นไปเลยจ้า บวกไปเลยบวกไปเลยเห็นไหม นักเรียนดีมากเลยวันนี้ที่นักเรียนเข้าเรียนนะคะอ่ะเดี๋ยวขอหยุด stop การแชร์หน้าจอก่อนอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยขอปิดไอตัวนี้สักนิดนึงก่อน แม่ นักเรียนพวกหนูมีเอฟเฟกต์ป่ะนี่ให้หมวกรับปริญญาไปเลย ชึกชึกชึกครูเพิ่งอัปเดตใหม่ ให้มงไปเลยให้มงไปเลยดีไหมให้มงไปเลยดีไหม สำหรับวันนี้
แบบไหนครับ
วันจันจิราโผล่หน้ามาเร็วครูเก๋จะขอแคปหน้าจอเดี๋ยวจะไปแล้วเรียนแค่นี้เองไม่ได้
คุณ
ไม่เรียนนาน นะไม่เรียนนานมีหลายห้องขอแค่มาทบทวนความรู้เนาะไม่เอานานหรอกเดี๋ยวนักเรียนเครียด โอเคไหมคะ
ชิวๆครับ
เดี๋ยวเราขอ capture หน้าจอสู้ๆสัก2 นิ้ว2 นิ้ว เร็ว เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะคะ ขออีกทีขออีกทีขออีกทีเมื่อกี้มันโอเคเอาใหม่นะบัต one two three แวบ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  โอเคสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะนักเรียนแล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวครูนัดเรียนใหม่เนาะเดี๋ยวครูจะอัพวิดีโอขึ้น
ไหนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
จ้า
เรียนอีกวันไหนครับ
เรียนอีกวันไหนครับ
เจอกันอีก
พรุ่งนี้
วันนี้วันอะไรเดี๋ยวครูมีประชุมวันศุกร์พรุ่งนี้นัดบอกเพื่อนด้วยนะพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงเจอกันจ้ะ
นี่มันจันทร์ครับ
บ่ายโมงตรงนะนักเรียนพรุ่งนี้
โอเคครับ
ครับ
โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีด้วยบ๊ายบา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 ย
ครับ สวัสดีครับ ผม